อุ้ยดูดิน่ารักอ่ะ
เราก็วาดได้เหมือนกัน
เด็กวาดไหมล่ะ
เราวาดได้
เธอ เธอไม่ใช่เด็กแล้วนะ
สวยกว่านี้
เดี๋ยวปีนเขาตอนเที่ยงคืออะไร อ๋อ ขึ้นเขาประมาณสี่สิบนาที แล้วก็
ไป
มีวัด
มีวัดอยู่ตรงกลางโลนึงเดินสี่สิบ แล้วโลอีกสี่สิบสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะค่ะขึ้นเขาควรจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปสองนาทีพอแล้วก็เดินลง
เป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะถ่ายรูปสองนาทีเขาถ่ายรูปวิวเฉยๆขึ้นไปคนเดียวก็ได้มั้งอย่างเงี้ย
งั้นมึงขึ้นไปเพราะว่าชุดมึงได้สุด
เรารอรถเมล์ขึ้นไปบนเขาดีกว่า
อังเดินขึ้น
กลับไปเราก็จะสวยผิวแทนเปลี่ยนเครื่องสำอางยกเซตลงพื้นไม่ได้แล้ว
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสี
เปลี่ยนเบอร์หมดทุกอย่าง
เปลี่ยนเป็นสีแทนได้แล้วใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นสีแทน
เออ
กลับไปนี่แบบหน้าลอยอ่ะ
สาว สาวผิวสองสีขาวกับดำ
ขาวกับ
ใช้
อย่างละครึ่ง
หน้าสีหนึ่งหลังสีหนึ่งใช่ไหม เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนิดนึงจะเจอแยก แล้วก็จะเจอร้านอาหารโนล่าอะไรประมาณนี้แหละ
กินก่อนเลย
หิวใช่ไหม อีกสองร้อยเมตร พอเดินถึงก็เป็นทางขึ้นเขาแล้ว
จักเริ่มเปียกแล้วเอาจริง
นี่ถึงหมดแล้ว วอร์มวอร์ม ขึ้นเขาต้องวอร์ม
ถ้าไม่วอร์มพรุ่งนี้ก็จะพลาดรถนะคะ
ตอนนี้พาดขาก่อนนี่โอ้วอร์มวอร์ม ไป
เธอซ้ายมือ
เจอแล้วก็ลุย เราจะเดินแบบช้าๆ นี่ บันไดขั้นเล็กๆ ค่อยๆ ไต่ขึ้นไป ให้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
พอแล้วไหมแค่เนี้ย พอดีเป๊ะเลยพี่พอแล้วไหมแค่เนี้ยพอดีเป๊ะเลยจะถ่ายแล้วเห็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
มึงก็ไม่น่าจะมาถึงนี่
พอดีเป๊ะก็จะมาเอาวิวหนึ่งศูนย์หนึ่งเออนี่ไงเห็นทั้งตึกเลยไง
ใช่ค่ะ ซอกตึกพอดีเลย ปากลับ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ต้องร้อยขั้นเหรอ
นี่ มีจำนวนขั้นบอก
สภาพไม่ได้
เออ เหนื่อย
ร้อยขั้นเหนื่อยอะ
เออ คนนู้นไปถึงนู้นแล้วอะ
เขาฮึบเว้ย เขาแบบ เขาก็วิ่ง
เหรอ
อืม
ของเราอะ ฮึบแล้วแหก
ฮึบแล้วลง
ไป
ฮะฮะฮะ
แรงจะพูดยังไม่มีเลยตอนนี้ หอบสุด ตอนนี้สภาพแบบว่าเหนื่อยจริงๆต้องทำใจนิดนึงมันสูงมากจริงๆ
ตอนนี้ถามใจว่าขึ้นมาทำอะไร
นี่ดูเหงื่อ เหมือนหมาเลยตอนนี้ ตามทางก็จะมีป้ายต้นไม้บอกเป็นระยะระยะ
เนี่ย สวยละตรงนี้
โอ้สวยมากเลย สวยมากเลย